ว่าการสื่อสารในบ้านเราเองเนี่ยระหว่างหน่วยงานต่อหน่วยงานระหว่างส่วนกลางกับชายแดนก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญนะคะคุณผู้ชมไม่งั้นมันจะเกิดความวุ่นวายแล้วก็อาจจะเกิดความสับสนทางข้อมูลล่าสุดเนี่ยเกิดดราม่าเลยนะคะเพราะว่ามีการไปเปิดด่านคลองลึกค่ะจู่ๆตม.สระแก้วก็มีการประกาศเปิดด่านคลองลึกให้บริการคนไทยแล้วก็กัมพูชานะคะในการเดินทางผ่านไปผ่านมานะคนกัมพูชาก็สามารถกลับภูมิลำเนาได้คนไทยที่ไปทำงานอยู่ฝั่งนู้นก็มาผ่านช่องทางนี้กลับได้นะคะประกาศเป็นการชั่วคราวก็คือเปิดวันพุธกับวันอาทิตย์เริ่มต้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วในขณะที่จุดผ่านแดนอื่นๆเขายังปิดกันอยู่เลยอะค่ะก็เลยเกิดคำถามแล้วก็เกิดดราม่ากันว่ามันมีผลประโยชน์นอกในอะไรในพื้นที่นี้หรือเปล่าแล้วคุณได้ประสานกับกองทัพหรือยังในการเปิดด่านครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของตรวจคนเข้าเมืองนะคะตม.กับทางด้านกองทัพด้วยมาดูต้นเรื่องกันก่อนเหตุที่ทำให้กองทัพภาคที่หนึ่งงานเข้าอีกแล้วนะคะก็คือประกาศของด่านตรวจคนเข้าเมืองของสระแก้วค่ะบอกว่าประชาสัมพันธ์หลังจาก ยี่สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไปจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศสระแก้วเราจะเปิดให้บริการคนไทยและกัมพูชาเพื่อเดินทางเข้าออกเดินทางกลับภูมิลำเนาทุกวันพุธและทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงสี่โมงเริ่มต้นอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปสำหรับจุดผ่านแดนอื่นๆยังไม่เปิดให้บริการโอ้ทันทีที่มีคนแชร์ประกาศนี้ออกไปอะค่ะก็เกิดคำถามว่า ตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วท่านประกาศเปิดด่านเองเลยเหรอทั้งๆที่อำนาจในการเปิดปิดด่านมันต้องเป็นของกองกำลังบูรพาสิแล้วกองกำลังบูรพาภาคหนึ่งสบทกยังไม่มีการประกาศเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำทีนี้เราก็เลยไปตรวจสอบที่หน่วยงานความมั่นคงค่ะฝ่ายปกครองในพื้นที่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยแต่กลายเป็นว่าตม.ประกาศทัวร์ไปลงที่กองกำลังบูรพาและท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะบอกว่าการประกาศเปิดด่านชั่วคราวแบบนี้เอื้อประโยชน์อะไรหรือเปล่าก็ร้อนจนตม.สระแก้วเนี่ยต้องรีบออกมาชี้แจงเลยนะคะ เอาละค่ะมาดูคำชี้แจงของตม.สระแก้วกันหน่อย มีการชี้แจงผ่าน Facebook ค่ะบอกว่าประกาศที่ว่านี้ประกาศจริงไหมประกาศจริงๆแต่มันเป็นเพียงการอนุโลมให้กับคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในกัมพูชาและคนกัมพูชาที่ตกค้างอยู่ฝั่งบ้านเราเดินทางกลับประเทศเป็นวันสุดท้ายก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม คนที่จะผ่านด่านได้เนี่ยจะต้องมีเอกสารการเดินทางที่ถูกต้องเท่านั้นไม่มีเจตนาเป็นอื่นตามที่มีกระแสข่าวออกมาตม.สระแก้วขอเรียนยืนยันว่าทุกจุดผ่านแดนในพื้นที่ยังคงปิดเหมือนเดิม ตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนที่มีส่วนทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิดด้วยจึงนำเรียนมาเพื่อให้ทราบทั่วกัน
ค่ะปรากฏว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ชี้แจงของตม.สระแก้วจำนวนมากเลยนะคะบางส่วนก็ตั้งคำถามว่าแล้วจะอนุโลมอีกถึงเมื่อไหร่ตอนก่อนหน้านี้ให้กลับทำไมถึงไม่กลับกันจะอนุโลมเพื่อใครเอาให้เคลียร์บางคนก็บอกว่าไม่เชื่อเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ปิดมาเป็นเดือนอยู่ๆมาเปิดเพราะอะไร แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะเป็นการทำที่หลบๆซ่อนๆหรือไม่พอจับได้ก็มีการออกมาขอโทษบางคนก็ตั้งคำถามว่าตอนนี้ที่สระแก้วประกาศกฎอัยการศึกนะคะแล้วก็ทีนี้ตม.พอมาเปิดด่านเนี่ยใครที่ใหญ่กว่ากันแน่ระหว่างกฎอัยการศึกกับคำสั่งของตม.ทางกฎหมาย
อืม
แล้วก็บางคนก็เรียกร้องบอกว่าเอาประกาศตัวจริงมาให้ดูแถแบบนี้ใครก็แถได้ แล้วก็โอ้โหพาดพิงเป็นลูกมาลีเหรอชาวบ้านเขาด่ากันใหญ่แล้วทั้งจังหวัดแล้วนี่ก็เป็นคำถามของประชาชนที่ไม่ค่อยสบายใจนะกับเรื่องของการเปิดปิดด่านที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม อืม ล่าสุดนะคะ ทางเพจสบทก เพจกองทัพบก เพจกองทัพภาคที่หนึ่ง ก็พร้อมใจกันแชร์ข้อความนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูโฟกัสไปที่ตัวหนังสือที่ถูกเน้นด้วยอักษรสีเหลืองอะนะคะ ที่ย้ำว่าการเปิดด่านคลองลึกปอยเปตไม่ใช่คำสั่งของสบทก และยืนยันว่าทุกจุดผ่านแดนตามแผนในจังหวัดสระแก้วยังคงปิดเหมือนเดิมนะคะ จุดผ่านแดนปิดเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมทีมข่าว พี พี ที วี ตรวจสอบไปที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่บ้างค่ะ ก็ได้รับคำชี้แจงมาแบบนี้นะคะ บอกว่าตั้งแต่มีการปะทะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง มีคนไทยและกัมพูชาต้องการกลับประเทศ ผ่านด่านคลองลึกจำนวนมาก ก่อนหน้านี้กองกำลังบูรพาเขาอนุโลมค่ะ ในลักษณะ one way คือห้ามเข้าออกอะค่ะ จะออกก็ออกไปเลยแล้วไม่ต้องเข้านะคะ
ค่ะ อืม
แบบนี้นะคะ กัมพูชาออกไทยเข้าแบบนี้ เช่นเดียวกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ที่อนุโลมให้คนไทยและคนกัมพูชาที่ต้องการกลับประเทศ สามารถเดินทางผ่านแดนได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงของทุกวัน แต่ตรงด่านคลองลึกเนี่ยเห็นเขาว่ามีคนต้องการกลับประเทศจำนวนมาก ฝ่ายความมั่นคงจึงอนุโลมให้เปิดด่านทุกวันแต่กำหนดผ่านแดนกันได้แค่บ่ายโมงถึงบ่ายสามเท่านั้น ล่าสุดพอคนต้องการกลับลดลง ก็เลยเป็นการสั่งการด้วยวาจานะคะ ให้ลดเหลือแค่พุธกับอาทิตย์นะคะ เพิ่มเวลาให้หนึ่งชั่วโมงเป็นบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น แต่ปัญหามันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตม.สระแก้วไปใช้ข้อความผิด สื่อสารคลาดเคลื่อน ก็เลยทำให้ประกาศนั้นเนี่ยสร้างดราม่าคนเข้าใจผิดไปด่ากองทัพกันเพียบนะคะ พอถามแหล่งข่าวว่าอ้าวแล้วทำไมกองกำลังบูรพาไม่ออกคำสั่งแบบเป็นทางการไปเลย เช่นเดียวกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้รับคำชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า ถ้าจำกันได้ช่วงปลายเดือนมิถุนายนหลังการปะทะกันใหม่ๆเลยเนี่ย กองกำลังบูรพาส่งหนังสือไปถึงหน่วยงานภายในประเทศแล้ว เกี่ยวข้องกับการขอให้เปิดด่านเพื่อระบายสินค้า แต่เอกสารนั้นหลุดมือ
อืม
หลุดไปอยู่ในมือฮุนมาเน็ตได้ยังไงนะคะ จนตอนนั้นมันเลยเป็นการไปโพสต์เคลมว่าฝ่ายไทยเนี่ยติดต่อขอเปิดชายแดน รอบนี้ตัดปัญหากองกำลังบูรพาเขาก็เลยไม่ออกหนังสืออะไรแล้วค่ะนะเรื่องของการอนุโลมให้เปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชารอบล่าสุดนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามก็ได้ไป แล้วก็เอาไปเคลมอีกนะคะอันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของกองกำลังบูรพาละค่ะ
อืม อืม